สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่ นะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับวิถีบ้านเฮา Official คือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศ นะครับ ลมหนาวนะครับ มาอีกแล้วพี่น้องนะครับ ใกล้เดือน3ใกล้งานพระธาตุพนม นะครับลมเดือน3ลมหนาวนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับสำหรับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับวิถีบ้านเฮา Official นะครับสำหรับเมื่อคืนหรือเมื่อวานนะครับ สุดยอดนะครับก็ สวัสดีนะครับตรุษจีน กับพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับ น้องฮักแพงก็ได้สวัสดีนะครับตรุษจีนอวยพรพ่อพ่อแม่ทุกท่านแล้ว เมื่อคืนก็ขึ้นเวทีตอนร้องช่วงแรกนะครับ ที่ ช่วงเรียกแขกเนาะพี่น้องก็ได้ใส่ชุด นะครับ มีพ่อฮักซื้อมาให้นะครับ ชุดวันตรุษจีนชุดแดงนะครับ สวยงามน่ารักนะครับสำหรับเมื่อคืนบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เมื่อวานก็มีการแจก นะครับ มอบ น้ำใจเล็กน้อยๆนะครับ มอบ ซื้อน้ำนะครับ อุดหนุนนะครับน้องชายของซอนุชนะครับ ที่เพิ่นมาขายมือแรกนะครับ น้องฮักแพงก็ได้เหมาน้ำ นะครับ แล้วก็แจก ทีมงานนะครับ ทุกๆคนนะครับ ทุกๆแผนกนะครับสำหรับเมื่อวานนี้แล้วกะ มีพ่อฮักท่านหนึ่งกับเพื่อนก็ได้นำ นะครับ พวก หลายๆอย่างเนาะ มีสบู่นะครับ มาแจกนะครับ ในนามของบ้านฮักนะครับ สุดยอดมากๆนะครับกะน้องก็ได้แบ่งปันนะครับ แล้วก็มีพ่อฮักนะครับ พ่อฮักประภากรเพิ่นก็สนับสนุนสมทบกับลูกสาวนะครับ ซื้อน้ำแจกนะครับ ทีมงานทุกแผนกนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเข้าก็เห็นแล้วก็ดีใจปลื้มใจนะครับ กับน้องฮักแพงนะครับ เนาะพี่น้องก็ได้เห็นความน่ารักนะครับ ที่น้องได้ใส่ชุดนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับเนาะเราก็ได้เห็นกันนะครับ วันนี้นะครับเมื่อคืนแสดงที่ ชลบุรี นะครับเมื่อนี้อยู่ปราจีนพี่น้อง อย่าลืมไปให้กำลังใจ นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจไปเบื้องด้านหน้าเวที นะครับ <coughs> สำหรับน้องฮักแพงนะครับ อยู่มา ครบ1 ปีแล้วนะครับ1 ปีอีกกับ หลายๆมือแล้วนะครับ พี่น้องกะโอ้ยินดีกับน้องฮักแพงนะครับภูมิใจปลื้มใจน้ำนะครับ ที่น้องอดทนขยันนะครับ มันฝึกฝนนะครับก้าวข้ามทุกเรื่องราวนะครับ ที่ เกิดประเด็นดราม่าอะไรต่างๆนานามีมากมายซะเหลือเกินนะครับ นับบ่ได้นับบ่ถ้วนพี่น้อง แต่น้อง ก้าวข้ามมา แล้วก็สู้มาอดทนนะครับ ปฏิบัติโต มาจนฮอดเมื่อนี้ครบรอบ1 ปี นะครับ กับอีกหลายวันละ นะเราก็ได้เห็นความพยายามความอดทนนะครับ ทำให้น้องแข็งแกร่งทำให้น้อง มีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้น้อง มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีทัศนคติที่ดีขึ้นนะครับ มื้อนี้กับย้อนส่วนหนึ่งส่วนมากก็มาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับอยู่เคียงข้างคอย support คอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำ นะครับแล้วส่วนสำคัญมากๆก็คือ ทีมผู้บริหารบอโจนะครับที่รับ แล้วก็ให้โอกาสน้องและให้คำสอน ดีๆกับน้องให้ ข้อคิดคำแนะนำนะครับหลายๆอย่างเป็นแรงเชียร์แรงผลักดันนะครับคอยสนับสนุนนะครับให้น้องได้มา เมื่อนี้นะครับถือว่า ประสบความสำเร็จ นะครับ ประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งละเนาะก็อีกหลายๆขั้นนะครับที่น้องจะก้าวต่อไปข้างหน้าพ่อพ่อแม่แม่คอยเป็นกำลังใจคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจคอยเป็นแรงสนับสนุนให้น้องนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนาะหลายๆท่าน ก็ภูมิใจหลายๆท่านดีใจนะครับที่น้องได้ มาถึงจุดนี้แล้วก็ยังมีจุด หรือมีก้าวต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขาดแรงสนับสนุน ไม่ได้นะครับขาดกำลังใจบ่ได้พี่น้องกับมีพ่อพ่อแม่แม่นี่แหละที่คอยสนับสนุนคอย support คอยให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนานาทั้งชุดทั้งอะไรนะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็จัดให้ นะครับให้น้องตลอดเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่อง แรงซับอะไรต่างๆนะครับแรงสนับสนุนนะครับเป็นมาไล่เป็นอย่าง สุดยอดเลยครับผมวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็ติดตามน้องมาก็1 ปีละเนาะ1 ปีละตั้งแต่วันแรกเลยนะครับก็ ดู ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็มาเฮ็ดคลิปมาเว่าถึงอาจสิบ่ได้ลงแน่อาจสิลงแน่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนวิถีบ้านเฮา Official กดติดตามกดดูคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับบางท่านก็ดูโฆษณาให้ไม่ข้ามโฆษณาอะไรต่างๆขอบคุณจริงๆขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC น้องฮักแพงขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ ยังติดตามยังให้กำลังใจนะครับวิถีบ้านเฮา Official แล้วก็น้องฮักแพง นะครับ อาจจะนะครับไม่แต่ง ทำรูปหน้าปกหรืออะไรตัดต่ออะไรมากมายนะครับพูดแบบนี้ก็ลงไปเลยพี่น้องนะครับกะขอบคุณทุกท่านนะครับยังให้การติดตามยังให้การรับชมเมื่อวานนะครับลงคลิปไป1คลิปนะครับซึ่งวิถีบ้านเฮา Official ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบเดือนนะครับเพราะว่าแม่กะยังเข้ามากดไลค์ มาเข้าคอมเมนต์ทักทาย นะครับมาเข้ามาชมคลิป500 กว่าวิวขอบคุณดีๆขอบคุณมากๆพี่น้องเอ้ยนะครับเราจะยังอยู่นะครับยังอยู่ตรงนี้กับน้องฮักแพง นะครับเราจะสนับสนุนเราจะ คอยติดตามนะครับให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ มาอยู่ป่าพี่น้อง นะครับ <coughs> นะครับก็อย่าลืมนะครับ มื้อแลงอยู่ปราจีนบุรี มื้อต่อไป อยู่ภาคอีสานเฮานะครับ เนาะพี่น้องก็ให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีไปชมสดๆเลยก็ได้นะครับสำหรับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ส่วนวงหนึ่ง เพิ่นกะอยู่ทั้งอีสานเนาะครับพี่น้องกะให้กำลังใจกันคือเก่าองค์กรเดียวกันนะครับ แต่คนละวงนะครับเพราะว่าบอสโจเพิ่นเฮ็ดสองวง วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นกะ ภายใต้การบริหารของบอสโจและเฮียหน่อยนะครับสอนุชนะครับแล้วก็ทีมผู้บริหารที่ไปกับวงนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ให้การดูแลให้การ เบื้องแง่งนะครับเนาะสำหรับเมื่อคืนเราก็เห็นละน่ารักมากๆ น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ขอบคุณมาลัยทุกพวงสำหรับเมื่อคืนนี้ ขอบคุณสิ่งของทุกอย่างนะครับที่มอบให้น้องนะครับ เราจะเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแบบนี้ นะครับ ไปด้วยกันนานๆ ไปด้วยกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ วิถีบ้านเฮา Official ด้วยฝาก FC พ่อแม่ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันพี่น้องนะครับเนาะสิ่งใดผิดพลาดไปก็แนะนำมาได้ เนาะขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกยอดวิวนะครับ วิถีบ้านเฮา Official ยังอยู่ที่เดิมยังเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ พี่น้องขอให้ท่านโชคดีมีชัย ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน มุ่งหวังไว้นะครับ วิถีบ้านเฮา Official ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม